สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับช่อง Temkoot นะคะ ค่ะวันนี้นะคะหนูกำลังจะไปซื้อของเล่นที่ Big c ค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะหนูก็กำลังออกเดินทางอยู่ค่ะ ค่ะหนูก็ขอตัวออกเดินทางเพื่อไป Big c ก่อนนะคะ
โอเคอะสนุกไหมคะลูก โอเคแล้วไปแล้ว ไปบอกมาลูกร้านมัน
ค่ะตอนนี้นะคะหนูก็ถึง Big c แล้วค่ะ ค่ะก็เดี๋ยวไป เลือกซื้อของกันเลยค่ะ ค่ะสิ่งที่หนูจะมาเอานะคะก็คือเกี่ยวกับการออกกำลังกายมือนะคะ ก็เป็นลูกบอลบีบๆนะคะ ก็จะมีหลายอย่างมากเลยค่ะ ก็จะมีปลาแบนลูกบอลบีบๆลูกบอลโฟมอย่างนี้นะคะ ค่ะอันนี้นะคะหนูก็จ่ายเงินเรียบร้อยแล้วนะคะ ราคา สามสิบ บาทค่ะตอนนี้นะคะมาม่าก็กำลังแกะให้อยู่ค่ะ
มีแฮร์รี่พอตเตอร์ด้วย
นี่ก็เราชนะแล้วเนี่ย
ค่ะแกะออกมานะคะ มันก็จะบีบได้เป็นประมาณนี้นะคะ ค่ะ หนูก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หนูด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย